ชื่อพรรคประชาชนค่ะดิฉันเป็นกรรมาธิการนะคะที่นั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยค่ะในมาตราสี่นะคะดิฉันได้สงวนความเห็นที่จะขอปรับลดงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงอีกราว สองแสนล้านบาทนะคะเหลือ สามจุดห้า ล้านบาทเศษค่ะท่านประธานด้วยมีเหตุผลดังต่อไปนี้ค่ะ ประการแรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่านะคะที่กรรมาธิการได้ทำหน้าที่มาสองเดือนกว่าที่ผ่านมานะคะได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในงบประมาณปีหกแปดนี้ไปบ้างนะคะ ขอหน้าต่อไปเลยค่ะ ห้าอันดับค่ะกระทรวงที่ถูกตัดงบสูงสุดนะคะ จะมีรัฐวิสาหกิจค่ะที่ถูกปรับลดไปครึ่งหนึ่งจากที่ได้ขอมานะคะในบางหน่วยงานถูกตัดลดหมดเลยเหลือศูนย์นะคะก็คือธกสเป็นต้นนะคะซึ่งตอนนี้ต้องขอฟุตโนตเอาไว้ก่อนนะคะว่าธกสมีของบมาสองส่วนส่วนที่อยู่ในแผนบริหารจัดการแผนบริหารชำระหนี้ไม่ได้ถูกตัดแต่ว่าแผนที่อยู่ในแผนยุทธศาสตร์กลับถูกตัดลงเกลี้ยงไม่เหลือเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีอีกสี่รัฐวิสาหกิจที่เป็นสถาบันการเงินของรัฐที่ถูกตัดลดงบประมาณลงไปด้วยรวมแล้วสำหรับรัฐวิสาหกิจนะคะที่เป็นธนาคารของรัฐถูกปรับลดลงไป สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะตัดลดไป เ, เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ตัดไปเนี่ยเป็นโครงการ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟนะคะตัดไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทกระทรวงการคลังค่ะธนารักษ์คืนค่าเช่าค่ะไม่ได้มี ไม่ได้มีการตัดลดอะไรนะคะมอบตัวเองนะคะก็คือคืนค่าเช่า ศูนย์ประชุม ศูนย์ราชการค่ะโซน ซี หกร้อยล้านบาทค่ะกระทรวงดิจิทัลค่ะเราพบว่ามีการตั้งงบซ้ำซ้อนนะคะก็คือ Cell Broadcast ที่จะช่วยเป็นระบบเตือนภัยนะคะตัดตัดไปสองร้อยล้านบาทเนื่องจากไปซ้ำซ้อนกับปภ.ของกระทรวงมหาดไทยค่ะพลังงานนะคะตัดในเขื่อนขนาดเล็กที่ผลิตไฟฟ้าสำนักนายกเลื่อนงวดงานก่อสร้างและตัดงบซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้วค่ะกลาโหมนะคะตัดไปหนึ่งเกือบเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทส่วนใหญ่ก็เป็นงานก่อสร้างนะคะแต่ว่าปีนี้กลาโหมถูกตัดน้อยกว่าทุกปีค่ะรวมๆแล้วได้มาทั้งหมดนะคะก็คือ สี่หมื่น กว่าล้านนะคะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะท่านประธานส่วนที่ไม่ควรตัดก็ไปตัดอย่างเช่นในส่วนของรัฐวิสาหกิจอย่างที่ได้บอกว่ามันเป็นงบที่ต้องใช้ในการชำระหนี้ให้กับธนาคารของรัฐที่ได้ดำเนินนโยบายให้กับรัฐบาลตามมาตรา ยี่สิบแปด ก็ไปตัดเขาซะเยอะเลยนะคะส่วนที่ยังไม่ได้ตัดที่ยังเป็นไขมันนี่ยังต้องรีดได้อีกเยอะมากนะคะเพราะว่าในอนุกรรมาธิการมีการถกกันอย่างมากนะคะถึงปัญหาของโครงการที่มันซ้ำซ้อนโครงการที่มันไม่สมเหตุสมผลโครงการที่ยังไม่มีเป้าหมายวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสมควรที่ต้องถูกตัดยกตัวอย่างเช่นโครงการ Anywhere Anytime ของสพท.นะคะมีการถกกันอย่างกว้างขวางว่าใช้งบประมาณในการทำคอนเทนต์สำหรับการเรียน ผ่านระบบออนไลน์ดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยราคาสูงเกินจริงเดี๋ยวคงจะมีเพื่อนสมาชิกได้ได้มีการลงรายละเอียดถกกันใช้ระยะเวลานานมากค่ะในชั้นอนุกรรมาธิการสุดท้ายไม่ได้ตัดไปตัดค่าซ่อมแซมโรงเรียนแทนหรือว่าจะเป็นโครงการสร้างท่าเรือของสอนชนนะคะที่ปรากฏว่า location ในการสร้างท่าเรือนั้นอยู่บนบกค่ะท่านประธานแต่สุดท้ายก็ตัดไปได้นิดเดียวนะคะไม่สามารถที่จะยกเลิกโครงการนี้ได้นะคะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายค่ะท่านประธานแล้ววันนี้ตลอดสามวันนี้ค่ะก็คงจะมีการอภิปรายถึงว่ายังมีไขมันในส่วนไหนที่ยังแทรกซึมอยู่ยังมีโครงสร้างอะไรที่เราสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทำให้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแต่ดิฉันก็ยังคงยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีความสามารถหรือว่ากำลังมากพอที่จะใช้จ่ายเงินมากถึง สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะ เนื่องมาจากว่านะคะ งบประมาณและประมาณการรายได้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถูกประมาณการมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันนั้นเนี่ยเราตั้งงบไว้ที่ สามจุดหก ล้านล้านแล้วเราก็บอกว่ารายได้เนี่ยเราน่าจะเก็บได้ประมาณ สองจุดแปดแปดเจ็ด ล้านล้านบาทหรือเกือบๆ สองจุดเก้า ล้านล้าน ในวันที่เราประมาณการรายได้เท่านี้ เราคิดว่าเศรษฐกิจเราจะโตดีนะคะปีหกเจ็ดเราบอกว่าวันนั้นเนี่ยเราบอกว่ามันจะโตได้ สามจุดสอง นะคะหกแปดตอนนั้นเรายังคิดว่ามันจะโตได้ถึง สามจุดหก อยู่เลยนะคะณวันที่เราตั้งรายได้เท่านี้นะคะเรามีหนี้สาธารณะเราประมาณการไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วพอถึงปีหกแปดก็จะขึ้นมานิดหน่อยไปอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปมากค่ะจากเดือนธันวาปีหกหกค่ะนี่ผ่านมาเกือบเกือบปีนะคะ เศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะคะปีหกเจ็ดเนี่ยจากเดิมที่บอกว่าจะโต สามจุดสอง เราบอกว่าตอนนี้เหลือแค่ สองจุดห้า แล้วเวลาเศรษฐกิจโตไม่ดีมันส่งผลกระทบกับการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลโดยตรงค่ะท่านประธาน ปีหกแปดก็เช่นเดียวกันนะคะถูกปรับลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดหก เหลือเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองและเรายังจะจัดเก็บรายได้ได้เท่าเดิมอย่างที่เราได้ประมาณการเอาไว้ที่เกือบ สองจุดเก้า ล้านล้านบาทได้อย่างไรคะท่านประธานณเดือนพฤษภาคมที่เราขอตั้งงบขาดดุลสูงเกือบชนเพดานขาดไปแค่ ห้าพัน ล้านเนี่ยหนี้สาธารณะนะคะสูงขึ้นไปจนถึงเกือบเกือบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพิ่มขึ้นเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ หนี้สาธารณะของปีหกแปดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านประธาน เหตุการณ์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่างบประมาณของปีหกแปดเนี่ยไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมาณการรายได้ค่ะท่านประธาน และยิ่งมีแนวโน้มที่เราจะไม่สามารถที่จะจัดเก็บรายได้ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ดังนั้นเราจึงสมควรที่จะต้องปรับลดงบประมาณลงค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆอีกอันนึงนะคะก็คือเรื่องของเอ่อกรมสรรพสามิตค่ะที่มีแนวโน้มว่าจะซ้ำรอยเดิมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอหน้าถัดไปค่ะ กรมสรรพสามิตนะคะตั้งเป้าไว้ตอนปีหกเจ็ดนะคะปีที่แล้วเนี่ยว่าจะจัดเก็บรายได้ได้เกือบเกือบหกแสนล้านบาท เก็บจริงค่ะท่านประธาน หลุดเป้าไปเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะต่อให้เ, เก็บได้เต็มที่ยังไงก็ไม่น่าจะเกิน ห้าแสนสามหมื่น ล้านบาทอันเนื่องมาจากว่าเรามีการปรับลดภาษีน้ำมันเพื่อช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพอันเนื่องมาจากว่าเราปรับลดภาษีรถยนต์ อี วี เพื่อที่จะกระตุ้นการลงทุนรถยนต์ อี วี นะคะและเรื่องของภาษีบุหรี่ที่เราจัดเก็บไม่ได้แล้วก็พลาดเป้าไปเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทปีหกแปดค่ะก็ยังคงตั้งเป้าไว้อย่างท้าทายค่ะว่าจะจัดเก็บได้ หกแสน ล้านบาทเศษ แต่เก็บจริงจะได้เท่าไหร่ ซึ่งมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ที่เราจะจัดเก็บได้ตามเป้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งนโยบายภาษี อี วี ยังไม่มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ก็ช่วยบอกกับสภาแห่งนี้ด้วยว่านโยบายการอุดหนุน อี วี นั้นจะยกเลิกหรือว่าไม่มีแล้วหรือไม่หรือจะกระทบกับภาษีอย่างไร ส่วนภาษีบุหรี่นี่ไม่มีการที่จะปรับปรุงนโยบายแต่อย่างไรจากการที่เราไม่สามารถจัดเก็บภาษีของบุหรี่ได้ตามเป้าเลยเรากำลังเจอความท้าทายจากบุหรี่เถื่อนจากบุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่ากรมสรรพสามิตก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะปรับเปลี่ยนท่าทีเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนภาษีอัตราภาษีของบุหรี่เพื่อที่ทำให้เราจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นดังนั้นเป้าที่ตั้งไว้หกแสนกว่าล้านเนี่ยก็ไม่มีทางจะเป็นไปได้ดังนั้นเพื่อความระมัดระวังและสามารถที่จะรองรับกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในอนาคตได้ดิฉันจึงขอปรับลดงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ลงราว สองแสนล้านบาทเหลือ สามจุดห้า ล้านล้านบาทค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปกรรมาธิการท่านวีระธีรพัฒน์เชิญครับ